อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโตเกียวอยู่กับผมคิมแล้ววันนี้เรามาเล่นเกม ที่มีชื่อว่า TCG Card Shop Simulator EP ที่ 10 นี่ จาก EP ที่แล้วก็ เห็นแล้ว มองจากข้างนอกแล้วมันไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็เลยปรับแต่งใหม่ให้เป็น ดูเป็นอย่างนี้นะก็มองจากกระจกข้างนอกคนเดินผ่านมามองเห็นโอ้การ์ด ร้านการ์ดเขาเห็นเขาก็จะแวะมาซื้อนะโอเคเปิดร้าน โอเคอันนี้ยังเหลือ แล้วก็สต็อกของยังเหลืออีกนิดนึงก็เดี๋ยวการ์ดฟ้ากับการ์ดม่วงแบบเป็นแพ็คมาก่อน การ์ดฟ้าอันนี้2อันนี้1แล้วก็การ์ดม่วงอันนี้1แล้วก็ นี้เอ้ยไม่ อันนี้ดีกว่า โอเคแล้วก็อันนี้ อีก1โอเค927โอเคไปเอามาวาง ให้ลูกน้องคิดตังไปแล้วเราจัดของให้เสร็จโอเคพอดี เหลือช่องเล็กน้อยนี่เราได้เอา ย้ายเก้าอี้ย้ายโต๊ะมาไว้ฝั่งนี้ อะไรเดี๋ยวต้อง สงสัยมัน ระยะไม่ถึงเดี๋ยว ขอซื้อเพิ่มแป๊บ อยู่ไหนว่ามันอยู่นี่เนาะ เอาแบบ โอ้แพงจังเลยไหมเอา 1,500เราจะลงทุนดีไหม เดี๋ยวนะปิดให้มันเข้าได้ทางเดียวก่อนดีกว่ามันจะได้แบบ โดนฉีดทางเดียวอย่างนี้ อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดินเข้ามาได้ไง เดี๋ยว ต้องซื้อสเปรย์ มา1ค่าส่ง$5นะ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ฉีด เชเรียบร้อย วาง ร้านเราดูดีขึ้นเยอะเลยนะอันนี้ก็ยังขายไม่ออกเหมือนเดิม ร้านเราดูโล่งขึ้นเยอะเลยก็ดีแล้ว ดูสวยขึ้นเยอะเลย แล้วเราหาทุนก่อน ตุ๊กตาเรายังเหลือโอเค เอ้ยอันนี้ วาง โอเควางให้หมดเลย ได้ทิ้ง เดี๋ยวมาดู การ์ดของเราเราคราฟได้ไหมคราฟไม่ได้ ได้สีเหลือง ได้สีเหลือง วางไว้ก่อน ใช้สักสอง สองได้สีม่วง โอเค พอได้ขายอยู่ จัดการ์ดใช่ไหมเขาเรียก ไม่มีแล้ว ไม่มีก็กลับเดี๋ยวเอาไปวาง สีชมพูวาง ไม่ใช่ สีเหลืองวาง โอเค เล่นกันให้สนุกนะครับ เดี๋ยวดูหาของขายเพิ่ม accessory เดี๋ยวซื้ออะไรมาใช้ดี เอาอันละ 1,000 ดีกว่าเนาะ โอเค ซื้อ 196 เอามาสองเลย เป็น 300 กว่า โอเค ไป ไปเอามา ไปเอามา ชึบ 23.9 แล้วขายสัก 20 27 เลย โอเค ไหนดูซิ นี่ ดู สวยอยู่ สวยอยู่ สวย สวย คิดตังค์ทันไหมพ่อหนุ่ม ตอนนี้เราเลเวล 21 โอเค เราจะมาเปิดการ์ดแล้วนะจ๊ะ ลืมการ์ดแดงไปได้ยังไง เดี๋ยว ต้องซื้อ ชั้นวางเพิ่ม มาวางการ์ด มาวางการ์ด มาวางการ์ดแดง ลืมการ์ดแดงไปได้ยังไง ของสำคัญเลยนะเนี่ย 4 หรือ 5 ดี 5 กล่อง จัดไป 890 วาง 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 ให้ลูกค้าหยิบแล้ว อ้าว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดเลย เดี๋ยวพ่อค้าขอเปิดกับวิวสวยๆ ตัวนี้แบบหน้าร้านเด็ดๆ เปิดเลยครับผม ปั๊บ ซองแรกเงียบ เฮ้ย เริ่มมีกลิ่น ได้อยู่ 42 47 ทำไมมีกลิ่นตุ่ๆ วะ 10 ดอลลาร์เองเหรอ เฮ้ย ทำไมมีกลิ่นตุ่ๆ ไม่ไหว 17 กินลอยมาเลย เดี๋ยวเปิด เปิด เปิด เปิดไฟได้ไหมตอนถึง เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ก็เปิดเลยแล้วกัน 15 เฮ้ย 268 เจ๋ว สุดยอด สุดยอดเลยครับพี่ 34 มาต่อ โอเค 10 ดอลลาร์ สวยอยู่ สวยอยู่ 200 ก็ดีใจแล้วตอนนี้ ไม่ได้คาดหวังแล้ว แต่ได้ก็ดีนะ ของแพงๆ 11 ดอลลาร์ แต่เขาแบบขายให้มันออก แบบได้มาแล้วขายมันออกอย่างงี้ จะดีมาก เพราะตอนนี้ขายไม่ออกเลย ใบละหมื่น ยังเงียบเกรียบอยู่เลย เดี๋ยวเรามาเปิดธรรมดาบ้าง เปลี่ยนฟิล เปลี่ยนฟิล ไปเลย การ์ดธรรมดา ว้าการ์ดธรรมดาได้13นะมาเฉยไป แล้วนอกนั้นก็เงียบ ไม่มีอะไรขยับเลยไม่มีวี่แวว เงียบกิ๊บกระสมเป็นใบธรรมดาแหละ สมที่เป็น basic นั่นแหละ ลองการ์ดส้มลองการ์ดส้ม เราจะลองไปทุกอย่าง แล้วพอสุดท้ายก็จะไปเปิดการ์ดแดง การ์ด legendary เฮ้ย เฮ้ย เฮีย การ์ดส้ม การ์ด rare 807 ดอลลาร์ เฮ้ยการ์ดส้มมันมาว่ะ เฮ้ยการ์ดส้มมันมาว่ะ เหมือนจะดี การ์ดส้มดีกว่าหรือเปล่า การ์ดส้มดีกว่าหรือเปล่า ถ้าการ์ดที่ระดับสูงกว่านี้ไม่มาขายหน้าการ์ดส้มเลยนะขายหน้าการ์ดส้มนะถ้าไม่มานะ จะมาไหม129เองเหรอ129เองเหรอ สู้การ์ดส้มไม่ได้นะการ์ดส้ม800นะการ์ดส้ม800นะ การ์ดส้ม800นะจ๊ะมาไหมไม่มาเงียบโอ้โหเงียบกริบเลยว่ะไปดูการ์ดแดงการ์ดแดงของเราไปเลย สู้การ์ดส้มได้ไหมเอ่ยการ์ดส้ม807นะอันนี้29ไม่ไหวไม่ไหวไหนดูดิให้มันสู้การ์ดส้มได้หน่อยการ์ดส้ม800นะครับไหวไหมจะไหวไหมโอ้พี่ใหญ่นี่พี่โอ้13 15โอ้โหปีดิ้ง13โอ้โห14โอ้โหสภาพ สู้การ์ดส้มไม่ได้เลยสักนิด โอ้สภาพ ขายเลย807กับ200เนี่ย ของดีทั้งนั้น ของดีทั้งนั้น วางวางวาง นี่ขาย50อันนี้50เหมือนกัน อันนี้ก็55นะ150อันนี้300อันนี้1,100โอเค เปิดการ์ดแดง เข้าไปแล้ว เขาเล่นเสร็จแล้วโอเค12โอ้โหดูดิการ์ดแดงสู้การ์ดส้มไม่ได้เลยการ์ดส้มอยากจับ โอเคเดี๋ยวเราไปวันที่28เลยเดี๋ยวเราเปิดการ์ดเสร็จแล้ว98ดอลลาร์เองโอ้โหมันจะดีนะ โอ้แต่ละอย่างเอ้ย230ได้อยู่230เดี๋ยววางขายก่อนวางขายก่อน สองอันนี้สองอันนี้โอเคปึ๊บปึ๊บ อันนี้ขายสัก120อันนี้ขายสัก28โอเค ไปวันถัดไป วันนี้ขาดทุน700นี่ขนาดซื้อเยอะนะเนี่ย เปิดร้านเลยจ้า เชิญเลยครับ ตุ๊กตาใกล้จะหมดแล้วนะ ตุ๊กตาอย่างละหนึ่งไม่แต่ดาวยังเหลือเยอะเอาไม่เอาดาวแล้วกัน ตุ๊กตาอย่างละหนึ่ง ยังไม่มีตังค์ไปปลดล็อก พวก ตัวใหม่ๆเลย เก็บตังค์ไว้ก่อน สงวนตังค์ไว้ก่อน เดี๋ยวตังค์ไม่พอใช้ เฮ้ย กดให้มันโดนดิ นี่หมูธรรมดาร่างแรก อันนี้หมูร่างสอง หมูร่างโกรธ โกรธา โอเคเรียบร้อย วางชึบ อุ้ย ขายได้เยอะมากเลยการขายแบบออกรัวๆ ยกเว้น 12,000 ลดราคาเรื่อยๆอ่ะ เหลือ 11,600 อ่ะ 11,600 อ่ะ 11,600 โอเคไหนดูซิจะซื้ออะไรมาเพิ่ม ซื้อซองการ์ด ซองการ์ด ซองการ์ด ซองการ์ดจังซี่ ซองการ์ดจังซี่ หนึ่งอันก็พอ ก็เอา อันไหนดี เอาอันนี้ โอเค เรียงของ ตามสเต็ป ชึบ หนึ่งลังได้ วางได้สองชั้น แล้วอันนี้ก็หนึ่งลังวางได้สองชั้นเหมือนกัน โอเค มาเปิดการ์ดสีส้มกันต่อ เปิด รอบนี้การ์ดสีส้มเกลือ โอเค เรา ไม่คิดมาก เราไม่คิดมากนะจ๊ะ จ่ายเงินไม่สำเร็จ เฮ้ย ไม่มีคนซื้อเลยว่ะ หยิบเลยพ่อหนุ่ม คุณคือความหวังของร้าน โอ้ หยิบ หยิบ เฮ้ย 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 มีคนหยิบใบละพัน ไหนดูซิ ไหนใครคือเสีย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้104ใบละพัน คุณใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าว ไม่ทำอะไรแล้ว ไหน เดี๋ยวพี่คิดเองน้อง ขอบคุณครับเชิญครับคุณผู้หญิงใช่ไหม เฮ้ยคุณผู้หญิงซื้อใบละพันโคตรสุดยอดเลยครับผม ขอให้ชนะ ตลอดไป กับการ์ดที่ซื้อไปนะจ๊ะ วันนี้280โอ้มีแต่คนมีตังค์นะเนี่ยมาซื้อเนี่ยโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลย มาเลยน้องมาคิดตังค์ต่อพี่ที มาเลยน้องมาคิดตังค์ต่อพี่ทีดิ เดี๋ยวพี่ เปิดการ์ดต่อ เฮ้ยลูกน้องอยู่ไหนมาเดินเร็วๆหน่อยดิโอ้ยเดินช้าเกิน ทำงานให้มันกระปี้กระเป๋าหน่อยดิ200มาแล้ว200มาแล้ว200มาแล้ว24 25เฮ้ยแต่ร่างพวกนี้เป็นร่าง3ใช่ไหม น่าจะร่าง3มั้งดูมันตัวโตๆ ดูเท่96 25อ๋อ ทำไมหลักร้อยได้ยากจังเลยวะ119เนี่ย พอบนก็ได้เลย119เดี๋ยววางขายก่อน หาทุนเพิ่ม โอเควางพวกนี้แหละพวกน้อยๆไม่ขายไม่ขาย เก็บไว้เก็บไว้อันนี้ขายสัก130นะ130เหมือนกัน อันนี้ก็25แล้วกัน โอเค เปิดต่อ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยฟึบปั๊บปั๊บฟึบปั๊บปั๊บแบบรวดเร็ว ชึบชึบชึบ โห เงียบ โอ้เงียบ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเงียบแบบนี้38 36 185 13ไอ้ก้อนหินนี้มาตั้งแต่ ร่างแรกยันร่าง3เลยนะ จะมาอะไรนักหนาไม่เข้าใจ ให้หยิบไหมไม่หยิบ ไม่หยิบไม่เป็นไรขายเลย แค่นี้แค่นี้ นี่อันนี้เป็น70อันนี้185แล้วขาย220เรียบร้อยตอนนี้ตังเรามี 4,000 ดอลลาร์แล้วตังของร้านเรามี 4,000 แล้วใส่ได้ไหม ใส่เลยไม่ได้ต้องรอให้หมดก่อนค่อยใส่ได้โอเค ทำไมพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ใช้ อันนี้ล่ะเขาเรียกอะไรสักอย่างแหละ ไหนดูซิเฮ้ย ต้องจ่ายบินโอ้โหบิน 2,700 โอ้โหสภาพ มันบินเหี้ยอะไรเนี่ย 2,700 โอ้โห ค่าบินคือเพียงแท้ อันนี้ก็ยังปลดล็อกไม่ได้ อันนี้ 1,900 เพิ่มขยายร้าน ตรงนี้แน่ๆเลย ขยับออกไปอีก น่าจะใช่ ตอนนี้ เดี๋ยวเปิดการ์ดให้หมดเลย การ์ดแดงเนี่ย การ์ดแดงเปิดให้หมด 11 ไปเปิดยาวๆเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยใบละพันนี่หว่าไอ้เหี้ย เปิดเพลินไปหน่อย ลืมดีใจเลย เฮ้ยเนี่ยเปิดหมดแล้วนะ มาดูผลประกอบการของเรา เราได้อะไรบ้าง ไหนดูซิตอนนี้เราได้ใบละ 1,000 เป็น King Star King Star การ์ด EX Legendary เป็นการ์ด แบบนี้ เป็นตัวปลาดาวเหรอ ปลาดาวที่มีเพชรอยู่ข้างหลัง ใช่ไหม ใช่แหละ ใบละ 1,120 ดอลลาร์ นี่ ผลประกอบการที่เราได้มาก็ได้ ใบละ 1,000 ใบละ 300 185 167 100 แล้วก็ 56 56 นี่มีเยอะ โอเคเดี๋ยววางพวกนี้เลย วาง โอเค วางขายเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ตั้งราคา 70 อันนี้100 200 อันนี้340เอา400อันนี้1,000ขายเท่าไหร่ดี 1,300สวยโอเคลูกค้าคนสุดท้าย โอเค ไหนไปดูข้างในได้มีเรือไหมไม่เหลือแล้วเหลือแต่คนนั่งคนเดียว โอเค ไปวันถัดไป อันนี้กำไร 4,600 กำไร 4,600 โอเค เดี๋ยว การ์ดใบนี้ยังขายไม่ออกเลยนี่ดูดิ Ghost Lair โอเค วันที่ 29 เอาไว้เล่นต่อ EP หน้า EP นี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ